สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวยๆนะคะ พร้อมที่ดินค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด หนึ่ง งาน ยี่สิบสาม ตารางวานะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่บ้านนาแมด ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เนื้อที่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยม สามจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างค่ะ ทำเลเหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ด้วยนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ที่ดินตรงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจท่านสามารถติดต่อโทรไปคุยรายละเอียดกับเจ้าของโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สามารถนัดชมพื้นที่แปลงจริงเพื่อชมภายในบ้านด้วยได้นะคะ ติดต่อทักเข้าไปโดยตรงได้เลยค่ะ ทางด้าน JK โน เพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ